เมื่อตอนเด็กๆผมก็เล่นตามประสาเด็กไม่ได้อะไรจนก็ดื้อดื้อพอสมควรครับจนแม่บุญธรรมของผมก็บอกว่าผมไม่ใช่ลูกแท้ๆของท่านนะอะไรแบบนี้อย่าดื้อแม่เหนื่อยนู่นนี่ดูแลผมก็ไม่เชื่อก็ก็ยังคงดื้อต่อไปนู่นนี่แต่ก็น้อยลงจนโตขึ้นรู้ความมากขึ้นก็เห็นเอกสารต่างๆที่บอกว่าตัวเองไม่ใช่ลูกของท่านก็เลยเริ่มเชื่อครับผมไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเลยครับผมรู้สึกก็ยังรักท่านเหมือนเดิมเพราะว่าผูกพันกับท่านที่ท่านดูแลมาตั้งแต่เด็กครับ ปีแรกที่ผมสอบตอนนั้นผมยังไม่ได้ติวผมก็ไปตามแม่กับน้าอยากให้ลองไปสอบเฉยๆแค่เหล่าตำรวจเหล่าเดียวครับก็ไม่ติดผมไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วก็ไปลองดูเฉยๆว่าเป็นยังไงพอมาปีที่สองผมไปติวเรียนอ่านหนังสืออยู่กับเพื่อนๆก็ปรากฏว่าก็ไม่ติดเหมือนเดิมครับแต่เราก็เราก็ไม่ท้อเราก็พยายามต่อปีที่สามปีสุดท้ายครับก็สอบจนติดสี่เหล่าครับแต่ก็ลำดับไม่ได้ดีขนาดนั้นครับลำดับก็ไกลๆอยู่ครับแต่ก็เลือกเหล่านายเรือเพราะว่าลำดับคิดว่าอาจจะมีความหวังมากที่สุดครับก็ไปไปทุกสอบรอบสองจนประกาศผลรอบสุดท้ายก็ติดสำรองคนที่แปดครับก็รู้แล้วแหละว่าเรียกไม่ถึงหรอกก็กลับมารอสอบนายสิบพิสูจน์หลักฐานต่อครับเพื่อที่จะใช้โควต้าไปสอบเป็น นักเรียนเตรียมทหารในเหล่าตำรวจครับ เราผิดหวังมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าต้องอดทนในการอ่านหนังสือ ทำโจทย์ เรื่องเดิมๆหลายอย่างบวกกับทำงานด้วยก็มีท้อบ้างแต่ก็กลับเข้ามาต่อว่าอย่าท้ออะไรแบบนี้เราสู้มาขนาดนี้แล้วก็ไปให้สุดครับ หลังจากประกาศผลรอบแรกภาควิชาการแล้วก็ได้ไปรายงานตัวที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจทำการยื่นเอกสารก็ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะไม่มีอะไรจนคณะกรรมการตรวจเอกสารที่พิจารณาเขาก็เห็นว่าไม่ได้นะมันต้องใช้เอกสารของพ่อกับแม่โดยการเกิดไม่ใช่พ่อกับแม่บุญธรรมที่เลี้ยงเรามาผมก็เลยเริ่มกังวลแล้วว่าตอนนั้นก็ยังตามหาแม่ไม่เจอแต่ก็รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่แหละแต่ของพ่อคือผมกังวลหนักสุดเพราะว่าไม่ทราบว่าเป็นใครไม่ปรากฏในสูติบัตรและก็ไม่เคยรู้เลยว่าอยู่ไหนหายมาเป็นยี่สิบกว่าปีแล้วครับวันนั้นผมก็ได้โทรไปหาแม่บุญธรรมเลยครับตรงนั้นต่อหน้าคณะกรรมการแล้วแม่ก็ได้คุยกับท่านคณะกรรมการครับจนแม่ก็เริ่มรู้สึกกังวลแล้วแม่ก็เลยโทรไปขอคำปรึกษาจากอาจารย์ของผมครับอาจารย์ที่สอนติวผมมาเลยได้มารู้จักกับท่านวินัยครับเพราะอาจารย์ของผมท่านรู้จักกับคนที่ทำงานกับท่านวินัยครับแล้วทีนี้ท่านวินัยก็ได้แจ้งไปกับผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจท่านไตรรงค์ครับซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของผมนะครับท่านไตรรงค์ก็รับทราบเรื่องและก็ให้ผมเข้าไปพบครับเรื่องก็ค่อยๆดำเนินการมาก็ท่านไตรรงค์ก็ได้ติดต่อประสานกับท่านเสหิครับแล้วท่านเสหิก็รับรู้แล้วก็อยากให้การช่วยเหลือจนท่านเสหิก็นำเรียนให้กับท่านรองนายกทราบครับแล้วท่านรองนายกก็มีความเมตตาที่จะให้ความช่วยเหลือผมครับท่านดูแลเรื่องเกี่ยวกับกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านก็เลยได้ติดต่อไปที่ทางกรมราชทัณฑ์ให้ทางกรมราชทัณฑ์ ดำเนินการรับรองมาครับก็แอบกังวลใจครับแต่เราก็เราก็ยังมีความเชื่อแล้วก็มีศรัทธาว่าเราทำดีเราก็ คงมีหวังบ้างครับแต่อีกใจหนึ่งก็เผื่อใจไว้เผื่อความผิดหวังครับ ในที่สุดแต่ว่าที่เรา อดทนอดกลั้นอ่านหนังสือมาตลอดมันประสบผลแล้วครับผมก็แทบจะไม่เชื่อแล้วว่าผมจะมีโอกาสขนาดนี้ที่มีผู้ใหญ่หลายๆท่านเข้ามาช่วยเหลือตอนนั้นก็คิดว่าฝันไปหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วก็มาถึงขั้นนี้แล้วก็รู้สึกว่าซาบซึ้งในความกรุณาให้ที่ท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านให้การช่วยเหลือครับหลายๆท่านบอกผมเสมอว่าตั้งใจเรียนจบออกมาเป็นตำรวจที่ดีรับใช้ประชาชนทำหน้าที่ให้สุดความสามารถซึ่งผมก็ขอบคุณท่านแล้วก็ให้คำมั่นสัญญาครับแล้วก็ต่อให้ว่าท่านไม่ได้บอกแบบนั้นมาผมก็เป็นคนที่ตั้งแต่สมัยติวสอบแล้วว่าอยากเป็นตำรวจที่ดีรับใช้ประชาชนอย่างที่ผมหวังเอาไว้ครับ